โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการชำระเงินค่าธรรมเนียมนะครับผ่าน Netbank นะของการสอบสำนักงานกพนะครับ ในรอบทั่วไปที่จะถึงนี้นะครับ ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะ ตอนนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์เลขบัตรประชาชนนะครับก่อนอื่นคุณผู้ชมก็ชนคุณผู้ชมก็พิมพ์ลงไปนะครับ อ่าหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วมันก็จะปรากฏหน้านี้นะ เดี๋ยวผมขออ่าเมื่อคุณผู้ชมพิมพ์เสร็จนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ให้ชำระเงิน เค ที บี Netbank นะครับ โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วแล้วคุณผู้ชมจะเห็นข้อมูลที่เขาจะบอกว่ายืนยันแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกศูนย์สอบนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นพิษณุโลกนะ ผมก็ยืนยันการชำระเงินนะครับอ่ะเมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว จะมีการสอบถามนะว่าจะชำระผ่านบัตร Credit หรือว่าจะผ่าน เค ที บี Netbank นะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าใครมี เค ที บี Netbank ก็สามารถพิมพ์ username พิมพ์ password ของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรที่เขาให้พิมพ์นะครับ ส่วนถ้าใครเป็นบัตร Credit ก็มาตรงนี้นะ มาตรงรูปการ์ดนี่นะครับ ให้ใส่รหัสบัตรนะครับ บัตรเลขบัตรประจำไม่ใช่ <laughs> เลขบัตรของคุณผู้ชมอะเป็นเลขอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่นะ และส่วนพินเนี่ยจะเป็นในส่วนของรหัสผ่านของบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะ อ่ะ เมื่อมาถึงในส่วนตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยกรอกอีเมล แล้วก็กรอกเบอร์โทรที่จะยืนยันนะครับว่าเราได้ทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ให้คุณผู้ชมพิมพ์อีเมลไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเบอร์โทรที่จะให้ เอส เอ็ม เอส มันจะส่งไปยืนยันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นให้หักจากบัตรหรือเลขบัญชีอะไรนะ พอทำรายการเสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณผู้ชมนะครับชำระเงินได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้เนี่ยครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย สามารถสอบถามได้นะ พิมพ์ถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ say goodbye ครับ ไปแล้วครับ กดชำระเงินได้เลยเลยนะ ถ้ากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ